สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามการเดินทางปั่นจักรยานรอบอาเซียนของเราทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเดียนเบียนฟูเมืองสุดท้ายใน Vietnam ก่อนจะข้ามพรมแดนกลับเข้าไปในลาวอีกรอบนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อเดียนเบียนฟูมาก่อนนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากของ Vietnam มันคือสมรภูมิรบในสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 ระหว่าง Vietnam และฝรั่งเศสที่ยึดครอง Vietnam มาแล้วหลายสิบปีในขณะนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์การต่อสู้ที่สำคัญมากช่วงหนึ่งของ Vietnam เมื่อราว 70 ปีก่อนด้วยกันครับ ก่อนไปเดินเที่ยวเพื่อนก็พาไปกินข้าวที่ร้านกาแฟของเพื่อนของเขานะครับ แถมฝากฝังให้ช่วยดูแลเราเย็นนี้อีกด้วย กินข้าวเสร็จเพื่อนพาไปดูกิจกรรมแข่งตีแบดมินตันครับ เห็นบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนของวันแรงงานจะมีการจัดเทศกาลต่างๆ แล้วก็จัดกิจกรรมให้ลูกจ้างหรือคนทำงานมาทำร่วมกันนะครับ จากนั้นเราก็ขับรถขึ้นไปดูอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะ ซึ่งตั้งอยู่บนเนินที่เรียกว่า D1 นะครับ ก่อนจะไปดูฐานบัญชาการของฝ่ายฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมของประเทศแถบอินโดจีนทั้งลาว กัมพูชาและ Vietnam นะครับ ใน Vietnam สมัยนั้นมีกลุ่มที่ชื่อว่าเวียดมินนำโดยโฮจิมินห์ที่ตั้งขึ้นเพื่อพยายามปลดปล่อย Vietnam ออกจากการยึดครองของต่างชาติ โดยมีการสู้รบกับฝรั่งเศสนานถึง 9 ปีนะครับ เดียนเบียนฟูคือสมรภูมิสุดท้ายระหว่างเวียดมินและฝรั่งเศส โดยเวียดมินเป็นฝ่ายชนะทำให้ฝรั่งเศสต้องยอมถอนกำลังออกจาก Vietnam และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังเข้ามายึดครองหลายประเทศในภูมิภาคนี้เกือบ100 ปี
What does that mean ตวนอัง
What?
Quyết chiến
Quyết thắng.
Quyết thắng.
Yes.
Right? Quyết
It's
chiến Quyết thắng.
To fight to win.
ทำไม Vietnam ซึ่งดูจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเรื่องสรรพกำลังต่างๆ จึงสามารถเอาชนะมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสได้ที่สมรภูมิเดียนเบียนฟู เรื่องนี้ชัยภูมิที่ตั้งมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ เมืองเดียนเบียนฟูตั้งอยู่ในหุบเขาเมืองแถงและมีภูเขาสูงล้อมรอบ การที่ฝรั่งเศสเลือกมาตั้งฐานที่มั่นที่เมืองแห่งนี้ แน่นอนว่าก็คงคิดว่าที่นี่คือชัยภูมิที่ดี เพื่อสกัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกลุ่มเวียดมินเข้าไปในลาวนะครับ แล้วก็คิดว่าฝ่ายเวียดมินเนี่ยไม่มีขีดความสามารถในการส่งเสบียงและอาวุธที่จำเป็นเข้าไปยังภูมิภาคที่อยู่ห่างไกลและเต็มไปด้วยภูเขาแห่งนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าฝรั่งเศสได้พาตัวเองเข้าไปสู่กับดัก
Present reporter as my leader,
อืม
Mr. Ho Chi Minh.
อืมอืมอืม
And how you can find the French in Vietnam, in Dien Bien?
อืม
And Mr. Ho Chi Minh, he turned down the head, turned down his head,
อืม
okay, turned down his head, and he says, "We are there. The mountain around the field,
อืม
and they there in the field.
อืม
We are around the valley, and so they have no way to run out, to see they to move the food, to move the equipment, and so the reason the French is lost.
อ๋อ Oh, because the location of Dien Bien is like surrounded by the mountain,
Yeah,
and the France is
in the
in the center,
center.
in the center.
Yes.
So when Vietnamese fight with France, the Vietnamese just surround the France.
Yeah, they have no way to go,
Oh, oh, I see.
and they have just one way by air.
Uh-huh.
And when the military airport is damaged by will be destroyed,
Mm-hmm.
they have no way to move food, move equipment, move the people.
Mm-hmm. Mm, I see. So that's why the reason
They be along.
it's lost.
ฝ่ายเวียดมินสามารถเคลื่อนทัพขึ้นไปประจำการอยู่ตามภูเขาสูงรอบเมือง ระดมยิงปืนใหญ่โจมตีฝรั่งเศสลงมาจากบนเขานะครับ นอกจากนี้กลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มในแถบนั้นอย่างกลุ่มคนไทยดำไทยขาวบางส่วน ก็ให้ความร่วมมือเพื่อหวังว่าเมื่อรบชนะฝรั่งเศสแล้วตัวเองก็จะได้ปกครองตัวเองเป็นประเทศเอกราชนะครับ เขาสูงขนาดนั้นเวียดนามขนปืนใหญ่ขึ้นไปได้ยังไง อาวุธหนักเหล่านี้ส่วนหนึ่งเวียดมินก็ได้รับการช่วยเหลือจากจีนซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นคอมมิวนิสต์จีนคว้าชัยในสงครามกลางเมือง และสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนได้เกือบ 5 ปีแล้ว และสงครามเกาหลีก็เพิ่งจบลงนะครับ จีนก็เลยสามารถสนับสนุนอาวุธเหล่านี้ให้เวียดนามได้ แม้ว่าเวียดนามจะไม่มีอาวุธที่ทันสมัยและสภาพภูมิประเทศไม่ได้เอื้ออำนวย แต่เวียดนามใช้วิธีการถอดชิ้นส่วนปืนใหญ่ และใช้จักรยานบรรทุกขึ้นไปบนเขานำไปประกอบกลับคืนเพื่อใช้งานนะครับ
อ๋อ นี่เป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรสำนักงานใหญ่เป็นฐานบัญชาการอะไรแบบเนี้ยสมัยสงครามเดียนเบียนฟูอ่ะที่เวียดนามรบกับฝรั่งเศส โอ้
คุณโรมบุญนาคนักเขียนที่ชื่นชอบเรื่องเกร็ดประวัติศาสตร์เคยเขียนบทความในเว็บไซต์ผู้จัดการเมื่อปี 2020 นะครับว่าเหล่าอาสาสมัครประชาชนได้ช่วยกันแบกชิ้นส่วนปืนใหญ่ไปตามไหล่เขาที่ชนเผ่าไทยเรียกว่าช่องเขาฟ้าดินช่วยกันสร้างถนนและสะพานจนถึงเชิงเขาสูงจากนั้นได้นำชิ้นส่วนปืนใหญ่บรรทุกบนจักรยานเป็นพันคัน ทหารที่ควบคุมจักรยานไม่ได้ขี่แต่จูงจักรยานไต่ขึ้นเทือกเขาสู่จุดสูงสุดของเทือกเขาฟ้าดินซึ่งสูง 1,648 เมตร หาถ้ำและซอกมุมลับตาประกอบปืนใหญ่ขึ้นเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการใช้จักรยานส่งกำลังบำรุงบทความในเว็บไซต์ Vietnam Aviation ระบุว่าจักรยานที่เวียดนามใช้จำนวนมากเป็นยี่ห้อเปอร์โยของฝรั่งเศสเองนะครับโดยได้นำจักรยานมาเสริมความแข็งแกร่งเพื่อให้บรรทุกน้ำหนักได้หลายร้อยกิโลกรัมและได้ชื่อว่าม้าเหล็กซึ่งถูกใช้ขนส่งทั้งอาวุธอาหารและยารักษาโรคให้กับทหารข้อดีของมันคือสามารถใช้เดินทางในทุกสภาพถนนและสภาพอากาศที่รถบรรทุก ไม่สามารถไปได้นะครับมีความเงียบทำให้เลี่ยงการถูกตรวจจับและโจมตีจากศัตรูได้นอกจากนี้ก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงซ่อมแซมและอำพรางง่ายอีกด้วยในช่วงการสู้รบที่ยุทธการเดียนเบียนฟูประชาชนเวียดนามได้ใช้จักรยานมากกว่า 20,000 คันซึ่งได้ชื่อว่ากองทัพจักรยาน จักรยานแต่ละคันบรรทุกน้ำหนักเฉลี่ย 200 กิโลกรัมโดยมีคนที่ทำสถิติใช้บรรทุกน้ำหนักมากที่สุดในการสู้รบครั้งนี้คือ 352 กิโลกรัมนะครับโดยในมาวันทางโดยเขาขนส่งของรวม 3,700 กิโลกรัมคิดเป็นระยะทาง 2,100 กิโลเมตรไปตามทางบนเขาโดยมีการจัดแสดงจักรยานคันนี้ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ชัยชนะในเมืองเดียนเบียนฟูด้วยนะครับการใช้ทัพจักรยานในการสู้ศึกเดียนเบียนฟูนั้นถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์โดยไม่เคยปรากฏว่ามีการใช้จักรยานเช่นนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์สงครามทั่วโลกนะครับ
France is in the middle and then Vietnam is
Yes. It just oh, there is a mountain.
surround. Oh, surround on the mountain
Yes.
and fight with France
Yes.
and then France lose. Oh.
เมื่อฝ่ายเวียดนามขนปืนใหญ่พร้อมกระสุนปืนขึ้นไปพร้อมแล้วก็มีการเปิดฉากยิงโจมตีฐานที่มั่นต่างๆของฝรั่งเศสในเดียนเบียนฟูก่อนที่จะมีการเริ่มบุกในวันที่ 13 มีนาคมปี 1954 ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับและฝ่ายเวียดนามก็ได้รีบบุกยึดเนินเขาที่ฝรั่งเศสใช้คุ้มกันฐานทัพทหารและสนามบินส่งผลให้ฝรั่งเศสเหลือช่องทางในการส่งกำลังบำรุงได้แค่ทางร่มชูชีพเท่านั้นนะครับ หากนับเวลาจากช่วงที่ลงคลิปนี้ย้อนกลับไป 70 ปีทั้งสองฝ่ายก็กำลังสู้รบกันอย่างไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับ หลังจากชมอุโมงค์ฐานปฏิบัติการเสร็จช่วงกลางวันเพื่อนพาไปกินข้าวครับ ก็ยังสั่งเหล้ามาดื่มด้วยเหมือนเมื่อวาน รู้สึกว่าเมนูวันนี้อร่อยกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ โดยเฉพาะผัดยอดฟักทอง ส่วนเนื้อที่เห็นคือหมูนึ่งนะครับ เมื่อกี้เล่าถึงตอนที่ฝ่ายเวียดมินยิงปืนใหญ่โจมตีแล้วนะครับ จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็สู้รบกันที่สมรภูมิเดียนเบียนฟู จนถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันนะครับ ฝรั่งเศสค่อยๆสูญเสียฐานที่มั่นต่างๆ จนกระทั่งเหลือฐานที่มั่นสุดท้ายที่เนิน A1 แห่งนี้นะครับ ก่อนที่จะแพ้สงครามให้กับฝ่ายเวียดมิน เพื่อนได้พาเราไปดูสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งนี้ในช่วงบ่ายนะครับ ยุทธวิธีในการรบที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในช่วงท้ายของสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 คืออุโมงค์ครับ ฝ่ายเวียดมินได้ขุดอุโมงค์จากเชิงเขามาที่เนินเขาแห่งนี้ และได้วางระเบิดไดนาไมต์น้ำหนักเกือบ 1,000 ตันที่ใต้ดิน
สมัยนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดฐานที่มั่นสุดท้ายของฝรั่งเศสแล้ววิธีการที่เวียดนามใช้โจมตีก็คือเขาขุดทางใต้ดินน่ะเพื่อมาฝังระเบิดโจมตีฐานทัพตรงเนี้ยแล้วหลุมตรงนั้นน่ะคือเป็นหลุมที่เกิดจากแรงระเบิด
นี่คือแผนผังการขุดอุโมงค์โดยปราศจากการใช้เครื่องจักรในการช่วยขุดนะครับ ฝ่ายเวียดมินขุดอุโมงค์และนำระเบิดไดนาไมต์มาฝังไว้ข้างใน
กำลังสงสัยอยู่ว่าเขาไปเอาระเบิดมาจากไหน ก็คือทหารเวียดนามเนี่ยไปปลดชนวนระเบิดของฝรั่งเศส เพื่อที่จะเอาระเบิดไดนาไมต์น้ำหนัก 1 ตันหรือ 1,000 กิโลกรัมเนี่ยมาใช้ในการโจมตี
ส่วนนี่คือคำสั่งที่เป็นลายลักษณ์อักษรให้จุดชนวนระเบิดขึ้นในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 6 พฤษภาคมปี 1954 จากนั้นในวันต่อมาฝรั่งเศสก็ยอมแพ้ ถือเป็นการสิ้นสุดยุทธการเดียนเบียนฟูที่กินเวลายาวนาน 56 วัน นี่แหละครับประวัติศาสตร์การสู้รบอันน่าทึ่งที่เวียดนามสามารถเอาชนะมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศสได้ ส่วนจักรยานของเราที่เราบอกว่ามีปัญหาเพื่อนก็พามาที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ เราได้ปั่นจักรยานมาให้เขาช่วยซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมออกเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ เราปั่นจักรยานขึ้นไปที่เนินอนุสาวรีย์ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งเพื่อเดินเล่นชมวิวให้เต็มที่นะครับ แล้วก็แวะดูพิพิธภัณฑ์ชัยชนะอีกรอบด้วย เย็นนี้เป็นแขกของเจ้าของร้านกาแฟที่กินมื้อเช้า เพื่อนของเพื่อนเราเองนะครับ เกรงใจเขาเหมือนกันนะครับ มาอยู่เดียนเบียนฟูไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเองเท่าไหร่ เพื่อนพาไปกินไปเที่ยวตลอดเลยนะครับ เข้าสู่การเดินทางวันที่ 39 แล้วนะครับ เช้านี้เพื่อนก็บอกให้มากินอาหารเช้าที่ร้านกาแฟของเพื่อนเขาเหมือนเดิม ก่อนออกเดินทางข้ามพรมแดนออกจากเวียดนามเข้าสู่ลาวครับ
ระยะทางน่าจะประมาณ 60 กิโลเมตร เพราะจากนี่ไปพรมแดน 34 แล้วก็จากพรมแดนเข้าไปในเมืองของลาวในอีกประมาณ 30 กิโลเมตรนะฮะ So just go on this road and then turn left. Turn left and go straight. <laughs> Okay. Bye bye.
ถึงเวลาต้องโดดเดี่ยวอีกครั้งนะครับ โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดายนะขอบอก สนุกสนานไปได้คนเดียว ในทุกๆที่
ถึงเวลากลับไปเดินทางตัวคนเดียวอีกครั้ง รู้สึกขอบคุณเพื่อนมากเลยครับที่ต้อนรับขับสู้เราอย่างดีขนาดนี้
ดูเด็กเล่นนะ
Dịu dạt mây trôi chốn xa xôi, anh ơi em vẫn.
ด่านไตตรังซึ่งเป็นด่าน พรมแดน ของ Vietnam นะฮะที่จะข้ามไปยังประเทศลาวเนี่ยเป็นด่านสากลก็จริงนะคะแต่ว่า เหมือนกับ คนยังผ่านน้อยอะที่ด่านเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ปั่นจักรยานมานี่ แทบจะไม่เจอ รถสวนหรืออะไรอย่างนี้เลยนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นแต่รถบรรทุกรถอะไรแบบนั้น แล้วทางก็ไม่ค่อยดีด้วยถ้าเทียบกับตรงด่านที่จะรอทางตอนกลางของ Vietnam
ทางค่อนข้างเปลี่ยวไม่มีคนสัญจรไปมาและสภาพถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ไม่รู้ว่าทางล่างใช่ทางเส้นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเป็นถนนสายยาว เลาะไปตามริมแม่น้ำ
มีแต่เราปั่นจักรยานอยู่คนเดียวท่ามกลางป่าเขา พอถึงช่วง 5 กิโลเมตรก่อนถึงด่านไตจังจักรยานก็มีปัญหาอีกแล้วครับ
ดูดิมีปัญหาอีกแล้วอะ น็อตหลุดครับผม เฮ้ย ช่วงนี้รถมีปัญหาบ่อยมาก ไม่เว้นแต่ละวันเลย เดี๋ยวต้องเอาสัมภาระลงแล้วไขน็อตให้แน่นก่อน
ต้องโทษตัวเองที่ไม่ได้ตรวจสอบจักรยานสม่ำเสมอ ต่อไปคงต้องหมั่นเช็คเป็นประจำอาจจะทุกสัปดาห์นะครับ เวลาเดินทาง รถมันก็จะเจอแรงกระแทกยิ่งช่วงที่ต้องปั่นผ่านทางที่ขรุขระหรือเป็นทางวิบาก
เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองบรรทุกสัมภาระด้านหลังเนี่ย มากเกินไป แล้วมันทำให้ ไอการรับน้ำหนักอะของโครงสร้างตะแกรงเนี่ยมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วอะ อาจจะต้องมีการเคลียร์ของออก
เดินทางมาเดือนกว่าเริ่มเห็นแล้วว่าของอะไรที่ไม่จำเป็นไม่ต้องแบกไปให้เปลืองแรง ไว้ค่อยส่งของกลับบ้านทางไปรษณีย์นะครับ
เหมือนจะมาถึงด่านแล้วอะ This way ด่านชื่อว่าไตจังนะฮะต้องผ่านกระบวนการตม.ตรงนี้แล้วค่อยเดินทางต่อ ตอนนี้ประทับตราออกจาก Vietnam เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต้องปั่นไปที่ด่านของลาวอยู่ต่ออีกเขาบอกว่าอยู่ห่างจากเนี้ยประมาณ6 กิโล ไกลเหมือนกันนะความจริงมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันหน่อย ประทับตาออกแล้วแต่ยังไม่ได้ประทับตาเข้าลาวเลย น่าแปลกตรงที่ด่านนี้นะฮะไม่มีการเรียกเก็บเงิน ด่าน ก่อนหน้านี้ด่านที่ Vietnam แล้วก็ที่ลาวอ่ะเขาจะเรียกเก็บเงินประมาณ10,000 กีบ ก็คือประมาณ40 บาท ได้เวลาโบกมืออำลา Vietnam นะฮะ ประเทศที่อยู่มาตั้ง เกือบเดือนนะ28 วันได้อ่ะ แล้วก็รู้สึก อิ่มเอม enjoy กับการกินมากๆที่ Vietnam ต่อไปก็จะเข้าสู่ลาวรอบที่ 2 ยินดีต้อนรับสู่สปป.ลาว Welcome to Lao PDR สบายดี
ผ่านด่านราบรื่น เรายังมีเงินเหลือให้โทรศัพท์ เลยโทรศัพท์กลับบ้านคุยกับพ่อแม่นิดหน่อย ก็อัปเดตการเดินทางให้แกฟังครับว่ากำลังจะไปทางไหน
ตรงนี้น่าจะเป็นด่านของลาวนะครับ อาคารเหลืองๆตรงนี้ แม่นด่านตม.ของลาวป่ะครับ เอาไปอีกเนาะ อีก3 หลักนะครับเนาะ 2ลงเขาเนาะ อ๋อครับ ลงเขาไปเรื่อยๆนะอีก2 กิโล แต่ถนนดีไม่มีปัญหาใช้ได้ ด่านตม.ของลาว ปรากฏว่าพอจะประทับตราเข้าแดนลาวเนี่ยนะฮะก็ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เลยสักคนไม่รู้หายไปไหนนะฮะเปิดห้องก็ ไปเคาะเรียกไปตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบรับ ต้องรอ
ไปถึงไม่เจอเจ้าหน้าที่สักคนนะครับ พากันไปนั่งดูทีวีที่ร้านอาหารกันหมด เราต้องไปตามเขามา ตอนประทับตราผ่านแดนเจ้าหน้าที่เรียกเก็บเงินจากเรา 15,000 กีบ เราให้ไป 20,000 กีบ เขาทอนกลับมาให้ 2,000 กีบนะครับ 2 ด่านพรมแดนก่อนหน้านี้ของลาวเราจ่ายแค่ครั้งละ 10,000 กีบ ไม่แน่ใจว่าเป็นค่าธรรมเนียมอะไรหรือเปล่านะครับ
ก่อนจะเดินทางต่อแวะกินเฝอที่ตรงแถวพรมแดนนี่แหละ ตรงแถวด่านตม.พอเข้าลาวก็มีสัญญาณทีวีของไทยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการผ่านแดนตม.ทั้งสองประเทศแล้วนะฮะเข้าประเทศลาวเรียบร้อยอย่างเป็นทางการ ที่เหลือก็คือ เขาบอกว่าน่าจะเป็นทางลงเขาเนี่ยนะลงเขาไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะไปถึงเมืองใหม่ ซึ่งจะมีเกสต์เฮาส์นะครับไม่อยากจะไป อยู่เขาเรียกอะไรหาที่พักระหว่างทางไม่ได้เหมือนคราวที่เข้าประเทศลาวครั้งแรก แต่ช่วงตั้งแต่ด่านลงมานี่ลงเขายาวตลอดแล้วค่อนข้างชันด้วยนะฮะถ้าปั่นขึ้นนี่ คือเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยถ้าปั่นขึ้นนะ ทางฝั่ง Vietnam จะไม่ชันขนาดนี้ ถนนฝั่งลาวโล่งยิ่งกว่าฝั่ง Vietnam อีกนะครับ เหมือนเราเป็นเจ้าของคนเดียวอ่ะ แล้วถนนดีด้วย
พอออกจากด่านลาวก็มีแต่ทางลงเขาปั่นสบายสบายเราปั่นไปเรื่อยๆ และมาได้ที่พักที่บ้านนาซองอยู่แถวแถวเมืองใหม่ ในราคาประมาณ 200 บาทนะครับ
ห้องพักห้องเท่าไหร่ครับ 80,000 ป่ะครับ 843โอ้ มีห้องที่ถูกกว่านี้ป่ะครับ ห้องที่ถูกๆพักคนเดียว
นี่บ่มีอยู่ลุ่มมี
อยู่ลุ่มมีห้องละเท่าไหร่ครับอยู่ลุ่ม
โล50-60
อ๋อ อยู่ลุ่มมีเนาะครับเนาะขอบคุณครับ พอดีเมื่อกี้ถามทางถามคนข้างทางว่าเงินพักอยู่แถวนี้มีไหมพี่เขาก็เลยนำทางมาเลยนะฮะ
ใช่โอ้
เดี๋ยวให้พี่เขานำทางไป มันอยู่ราคาเท่าไหร่อะเอื้อย
50
อ๋อ50 50ก็ยังพอโอเค50ก็54 20ประมาณ200 บาท นี่นะครับมาถึงแล้ว เงินพัก ก็น่าพอโอเคน่าจะอยู่ ถ้าราคาแค่เนี้ย แถมมีลำธารอยู่ติดลำธารให้เล่นน้ำได้ด้วยอ่ะ ห้อง 101สภาพห้องดูแล้วสะอาดสะอ้านดีนะครับ
เย็นนี้เราเอาจักรยานไปล้างทำความสะอาดที่ลำธารใกล้ๆที่พัก เพราะตั้งแต่ลุยโคลนช่วงจะเข้าเมืองไลก็ไม่ได้ล้างอีกเลย
รู้สึกว่าเหล็กตรงนี้มันจะงอนิดนึงฝั่งซ้ายอ่ะ หลังจากที่น็อตหลุดแล้วมันก็รับน้ำหนักข้างเดียว
ชาวบ้านที่นี่ก็พากันลงมาอาบน้ำที่ลำธารนี้ครับ ล้างรถเสร็จก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัวออกไปหาของกิน เจอร้านค้ามีของปิ้งย่างขาย ปรากฏว่าเจ้าของร้านเป็นคนจีนที่มาขายของที่นี่
อันนี้เป็นของขายที่เขาเอามาขายก็มาจากจีนมาจากอะไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็จากจีน มีตัวจีนอยู่ อันนี้ก็จากจีน
我来了今年6年了。
6年了。
啊，一开始是在公司里边种橡胶树的。
哦，有中国人多吗？在这里？
这里大约现在有几十个人，现在还少。
เถ้าแก่ร้านนี้เล่าว่ามาอยู่ลาวได้ 6 ปีแล้ว เขามากับบริษัทจีนที่ได้สัมปทานมาปลูกยางพาราที่ลาวนะครับ ปลูกตั้ง 40,000 กว่าไร่ ตามสัญญาให้ปลูกได้ 80,000 กว่าไร่ แต่ขาดแคลนแรงงานครับ
还有一个月，
อ๋อ
下个月就可以开始割胶了。
อ๋อ
一部分。
啊哈啊哈，那个土地是你租的
不是，
还是
他这是那个公司啊，
公司？
和那个县政府签的合同是给公司和老百姓合作种的，
啊，
老百姓出土地出劳动力，
嗯哼，
公司呢出钱、
啊哈，
出技术、出物资，
啊啊啊啊！
还是3加2。
那如果能产的那个
它是这样的分成呢，产的交分成46分成，
分成啊，46 啊，
老百姓6，公司4。
哦，那
它主要这个项目呢是个罂粟替代种植，罂粟替代种植，就是这个大烟了，抽的那个大烟了，
อืม
老百姓不种大烟吗？
อ่า
不让他们种了，你给他种什么？就种橡胶树。
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
这样的是，主要是把这个项目给替代项目，以后就不要种那个东西了，就改成这个东西。
อ๋อ อืมอืมอืม อืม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  อืม
这是联合国的项目。
เรากินพวกลูกชิ้นปิ้งกับมาม่าต้ม2ห่อครับ เจอพี่คนลาว2คนก็เลยได้พูดคุยกัน
Enjoy กับการกินมากเพราะว่า <laughs> คือพอมันปั่นจักรยานเหนื่อยๆแล้วพอเย็น พอตกเย็นปุ๊บมันก็อยากจะหาโน่นหานี่กินน่ะ แล้วมันก็มีความสุขกับการกินมาก เดี๋ยวพี่คนลาวนั่งโต๊ะเดียวกันเขาถามเรื่องแบบเส้นทางการเดินทางจักรยานเดี๋ยวจะเล่าให้เขาฟังนิดนึงนะ
คุยกันยาวเลยครับ คุยไปคุยมาแกก็รินเบียร์ลาวให้กิน2แก้วนะครับ พรุ่งนี้เราว่าจะปั่นไปพักที่เมืองขวาครับ
อ๋อพี่เขาเอาเบียร์มาให้
เป็นเบียร์
ขอบคุณครับขอบใจหลาย
ไม่เป็นไร
<laughs>